แข้งเนาะส่วนอันนี้ก็มีไว้ถ้า ประโยชน์ของคนไทยของผู้หญิงไทยของผู้หญิงบ่แม่นผู้หญิงไทยผู้หญิงชาติใดเขาก็ใช้กัน สวัสดีค่ะยายบุญนะคะจากยายการเฮาก็เอาไว้ถ้าโกนง่ามขาตกแต่งตัด แต่งง่ามขาเวลามันแพร่มออกมาเวลาเราใส่กางเกงขาสั้นนั่นนี่นู่นเนาะถูกแดดมีแรงมีแรงอยู่ค่ะมันหนาวคันมันร้อนจั่งซี้สาวตุ้มไหม้เพราะว่าสาวตุ้มกินยาปรับฮอร์โมนบัดนี้ยาตัวนี้ ตัวยาตัวนี้มันมีสรรพคุณโดยการดึงเอาความร้อนเข้ามาใส่เราอะนะบัดนี้เฮ็ดให้ผิวมันไหม้แล้วก็ร้อนปวดแสบปวดร้อนคือจั่งน้ำร้อนลวกสาวตุ้มก็เลยบ่มักแดดคันแดดออกมาแหน่จักหน่อยสาวตุ้มก็หนีเข้าร่มพยายามสิหนีแดดนะย้านแดดมันลวกสาวตุ้มก็สิเอามูลี่ลงจักหน่อยนี่แหละหมุนลง แดดก็บ่แก่ดอกแต่ว่าสาวตุ้มบ่มักแดดเนื่องจากว่ามันเจ็บมันปวดก็เอาไว้ถ้าโกนนำง่ามขาง่ามแข้งเนาะผู้ชายก็โกนขนเอิกโกนขนหนวดโกนขี้ละแฮ้เนาะซึ่งผู้หญิงคนไทยเราสาวตุ้มบ่รู้เนาะว่าผู้อื่นสิมีขนหลายบ่เนาะส่วนสาวตุ้มนี่ขนแขนขนขาก็บ่มีดอกขนหนวดขนเคราก็บ่มี ส่วนขนคิ้วมันใช้บ่ได้ขนขี้ละแฮ้ก็มี4-5เส้นก็ถลุยตรึดไปแล้วส่วนหลายก็สิ ขนที่มันแลบออกมานำง่ามขาง่ามแข้งเนาะอันนี้คืออันหนึ่งที่เราสมควรที่จะมีไว้เนาะสาวตุ้มบ่ได้เอามาขายดอกพี่น้องเอามาให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆหาแนวมาเว้า หาแนวมาเว้าในไลฟ์ซื่อๆนะคะก็คือแนวโกนหนวดตัวนี้ราคาก็ แม่นบ้านเราก็สิ ประมาณ 2,500 อยู่ดอก มีประโยชน์แบบชาร์จแบตเตอรี่เอาพกพาอาศัยบ่กินแบตเตอรี่เนาะใช้ง่าย แต่อันที่สอง สาวตุ้มเป็นคนมีขนดังยาวเนาะ เครื่องใช้ไฟฟ้าตัวนี้ใช้ถ่านบ่ได้มีแบบเสียบปลั๊ก แล้วก็ แหย่เข้าไปในรูดัง เป็นการแนวตัดขนดัง เพราะว่าคันสิไปใช้ กรรไกรมันก็มีดอกกรรไกรตัดขนดังน้อยๆแต่ว่าห่าลางเทื่อเราก็ย้านมันพลาดไปตัดเอาเนื้อในรูดังเนาะก็เลยเอาอันนี้สำหรับ มาแหย่เข้าไปในรูดังจั่งซี้ก็กดสวิตช์มันมันก็สิหมุนจืดๆเนาะ ก็ตัดขนดังตกแต่งไปในตัวแล้วเรียบร้อยหลังจากนั้นมันก็สิมี แนวทำความสะอาดของมันอยู่แต่ว่าสาวตุ้มเฮ็ดเสียแล้วสาวตุ้มก็สิเอาแปรงสีเขียว มา เอาขนออกจาก เครื่องตัดขนดัง สิ่งที่ขาดบ่ได้สาวตุ้มนี่2 อาทิตย์ขนดังมันสิขึ้นมา สร้างยาวแท้บุนี่ขนดังมันสิเดยามเรายิ้มยามเราเฮ็ดจั่งซี้มันสิเดออกมาหน่อยหนึ่งสาวตุ้ม รับบ่ได้ของผู้อื่นสร้างหัวเขาแล้วคันเขาบ่ดูแลเนาะ สิ่งที่ต้องมีในการเดินทางเนาะ แล้วก็อันแหนบ ไว้ถ้าถอนขนคิ้วเส้นหนึ่งสองเส้นยามมันออกมานี่ก็ต้องมี <laughs> นี่แหละคือแนวที่เอามาให้พี่น้องเบิ่ง ท่อนตัว กะท่าเบิ่งว่า อันผู้ชายคนนั้นสิติดต่อ Sao Tum มาว่าจั่งใดเนาะ คุณ4 ล้านดวงใจ ได้ชั่วโมงหนึ่งแล้วเดะ นะคะก็สินั่งอยู่นี่จักว่างจักคราว กินหมากไม้ หมากไม้เมื่อวานนี่ Sao Tum ปอกหมากแตงโมแล้วก็เอาใส่ Tupperware ไว้ เย็นๆ กินอาหารเช้าแล้วๆก็สินั่งอยู่ระเบียงซานเรือนจักคราว จักว่างจักคราวแล้วก็สิ เฮ็ดคลิปหรือว่าคันก็สิเข้าไปเบิ่งคลิปให้หมู่อันนั้นอันนี้เนาะผู้ใดแหน่เข้ามาเนาะ แล้วก็บ่ายๆมาก็จั่งอ่านอวย อาจสิมานั่งไลฟ์อยู่เนาะดื่มจักจอกสองจอก เพราะว่าเขาว่า5 โมงแลงฝนสิตกเนาะคันฝนตกมันก็สิมานั่งอยู่นี่อีกบ่ได้ก็ต้องฉวยโอกาสช่วงนี้ว่าอากาศมันดีเนาะแดดก็บ่แรงปานใด สินั่งเล่นนั่งหัวนั่งพักผ่อนอยู่นี่ก็นั่งไปซะก่อนคันแดดมันมาทางนี้แล้วมันก็สิเผาไหม้แต่ว่าคันแดดบ่แรงส่ำนี้มันก็บ่เจ็บบ่ไหม้ดอกเนาะ ซั้นละก็ขอบคุณยายกาญขอบคุณยายกลมขอบคุณหนุ่มหน้ามนต์ขอบคุณพี่บุญพารวย ขอบคุณ ผู้ใดอีกบุนี่จื่อบ่ได้แล้วล่ะ เว้าไปโลดนั่งฟังอยู่จ้าว่าซั้นเอ้าคันนั่งฟังซื่อๆแล้วบ่มีไผอั่นคอมเมนต์เข้ามา มันก็เฮ็ดให้การไลฟ์ เป็นไปแบบ จักไผฟังแหน่จักไผสนใจฟังแหน่นะเปิดไว้แล้วบ่มีการโต้ตอบระหว่างผู้ฟังกับผู้เว้ามันก็ ไปบ่ลื่นไหลปานใดนะคันมีผู้เขียนเข้ามาเว้ามาว่าเราก็ยังว่าเออสิต่องานงอกออกไปได้จั่งซี้คันมานั่งเว้าอยู่จั่งซี้ มันก็บ่เป็น พาทำแนวกินว่าซั้นเออเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไป Sao Tum มันก็มีเวียกกันซุคนเนาะบัดนี้คันเราสิไลฟ์เหิงหลายคันมันเป็นคลิปวิดีโอออกมาแล้วเนาะพูดถึงว่าเนาะ เอ้า